สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องและท่านผู้ชมทุกท่าน ขณะนี้นะคะ Tukta ก็ได้กลับมาอยู่ที่อเมริกาแล้วเด้อค่ะ อยู่ที่ USA นะคะ รัฐเพนซิลเวเนียนะคะ โอ้ยท่านผู้ชมเอ้ยข่อยบ่ทันอยากกลับมาอเมริกาเลยค่ะ แต่ว่าสามีข่อยเลาหยุดงานบ่ได้โดนค่ะแล้วสามีก็บ่ยอมปล่อยให้ข่อยไปเมืองไทยคนเดียวกับลูก เพิ่นบ่ยอมปล่อยให้ข่อยไปเมืองไทยกับลูกค่ะท่านผู้ชมคะโอ้ยข่อยละยังแบบไปไหนยังแบบยังไม่ได้อะไรเลยนะคะ ยังไปไม่ทุกที่แล้วก็ยังไม่ได้เจอเพื่อนๆแล้วก็ญาติๆอีกหลายท่านหลายคนเลยนะคะ เพื่อนๆญาติๆก็บ่ทักทายมาเลยเนาะว่าอยากเจอบัดยามข่อยกลับมาอเมริกาแล้วจั่งบอกว่าอยากเจอเนาะค่ะเนาะ <laughs> แต่ก็มีเพื่อนๆหลายท่านที่อยากเจอนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้เจอเนาะโอเคค่ะ ตอนนี้ Tukta มาอยู่ที่ McDonald's นะคะ
Disgusting.
Tukta ก็เลยอยากให้ท่านผู้ชมชมบรรยากาศ McDonald's ที่อยู่อเมริกา นำเนาะค่ะ
Back to the trash can.
อะไรลูก What happened นะคะ
He spit all over his chicken nuggets. It's disgusting.
McDonald's อยู่นี่กับอยู่อเมริกาแตกต่างกันมากๆเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะMcDonald's ที่อยู่อเมริกากับอยู่เมืองไทยจะแตกต่างกันเด้อค่ะ บรรยากาศอยู่ เมืองไทย
Why you get this and just not eat it?
You can have it too. บรรยากาศอยู่เมืองไทยก็สิแบบว่าคึกคืนคึกคืนนะคะ คนหลายหลาย แต่ว่าเขาบ่มีอัน playground แบบนี้ให้เด็กน้อยเล่นหมายถึงว่าไม่มีที่เล่นให้เด็กเล่นนะคะ แล้วก็ออเดอร์นะคะ คือแบบซอสบาร์บีคิวซอสก็เผ็ดนะคะ แต่ที่นี่บาร์บีคิวซอสไม่เผ็ดนะคะ บาร์บีคิวซอสที่เมืองไทยเราจะเผ็ดเนาะลูกกินก็บ่ได้เด้อค่ะพาลูกไปกิน McDonald's อยู่เมืองไทยลูกกินซอสบ่ได้ค่ะ <laughs> เนี่ยได้หมวกทหารมาจากเมืองไทยเด้อค่ะเนี่ยมักหลายชุดทหารเพิ่นถอดออก <laughs> เพิ่งถอดออกเด้อค่ะ แล้วก็มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่แตกต่างจากอเมริกาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ อย่างเช่นเฟรนช์ฟรายด้วยนะคะ
My headphones turn when I eat it.
โอเค แล้วเวลาเขาให้ซอสเรานะคะ เราก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนได้นะคะ ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นรสอื่นได้ เป็นแบบอื่นได้นะคะ แต่ที่นี่นะคะ เขามีให้เราหยิบเองด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเราไม่ชอบเราก็เปลี่ยนนะคะ นะคะ คือที่เมืองไทยจะแบบกำหนดโน่นกำหนดนี่เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ที่อเมริกานี่
Don't pay attention to them.
คริสเตียนา
Don't.
อะไรเนี่ย ผูกผมอีก รัดผมขึ้นเดี๋ยวนี้
What is this?
ลูกสาวก็หน้ามึนหน้ามึนนะคะ บอกให้ผูกผมก็ผูกส่ำนั้นพ่อกับแม่บอกว่า ถ้าเกิดว่าบ่ผูกผมสิตัดผมทิ้ง <laughs> เพิ่นนะ เพิ่นว่าให้แม่ บังคับลูกสาวบ่ยอมผูกผมปล่อยผมปึกซึกปึกซึกอยู่ค่ะ เนี่ย Tie it again, please. It's fall off. Tie it back right now. Grab it back. One เดี๋ยวสิจัดการกับลูกสาวก่อน Tie it back right now. แล้วก็เฟรนช์ฟรายอยู่ที่อเมริกานะคะ ถ้าเกิดว่าเขาทำมาผิดอย่างเช่น เขาใส่เกลือให้เราแล้วเราบอกว่าเราไม่ใส่เกลือ เราก็สามารถเปลี่ยนได้ง่ายมากเลยนะคะ ไม่มีข้อแม้นะคะ แต่ที่เมืองไทยเรารู้สึกจะแบบโอ้โน่นนี่นั่นนะคะ <laughs> คือเยอะแยะมากมายเลยที่ Tukta ไปนะคะ คือแบบ เออ มันแบบแตกต่างนะคะ ที่อเมริกาจะง่ายแล้วก็สะดวกมากเลยนะคะ เขาจะถ้าเราบอกว่า แล้วก็ถ้าเกิดว่าเขาทอดนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาทอด I just want to show them how that thing work, okay? Just try to explain something to them. อย่างเฟรนช์ ฟรายถ้าเกิดว่าเขาทอดไม่สุกหรือว่าทอดไหม้เกินไปนะคะ
You can see mine.
เราก็สามารถ ที่จะบอกเขาแล้วก็เปลี่ยนได้
You can see mine right here.
โอเค โอเค เพื่อนเพื่อนไล่อยากให้ ข่อยโชว์เพื่อนโอ้
That's mine.
yeah นะคะ
Mine is so super tiny.
Yeah, you are super tiny tiny.
Mine's
Thank you, Elisha. ถ้าเกิดว่าเขาทอดไหม้ เกินไปหรือ
I got a tiny one.
ว่า มันไม่สุกนะคะ แล้วก็หรือว่าเย็นเกินไปนะคะ ที่เขาให้ลูกค้าเย็นเกินไปนะคะ เราก็สามารถเปลี่ยนบอกให้เขาทอดให้ใหม่ได้เลยนะคะ ที่นี่นะคะ คือแบบเขาจะไม่โอนไม่โน่นนี่นั่นนะคะ เขาก็แบบเขาก็จะบอกว่าโอ้ขอโทษเนาะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาเป็นฝรั่งด้วยกันเขาก็จะเข้าใจว่าฝรั่งกินแบบไหนอะไรยังไงนะคะ แต่ถ้าที่เมืองไทยเราลองไปบอกว่า โอ้อันนี้เย็นแล้ว อันนี้เค็ม อันนี้ไม่สุก อันนี้โน่น อันนี้ไม่นะคะ โอ้โฮสงสัยโดน <laughs> ด่าเป็นแถบเลยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งหนึ่งที่ Tukta ชอบประเพณีของอเมริกานะคะ เขาจะไม่มีด่าหรือว่าอะไรกัน ไม่โหวกเหวกโวยวายนะคะ อันนี้ไม่ได้ว่าเมืองไทยนะคะ เพียงแต่ว่า Tukta ไปมาแล้ว Tukta ก็เลยรู้สึกมันแตกต่างเยอะมากนะคะ แตกต่างจากเมืองไทยเยอะมากนะคะ บรรยากาศรอบๆ Tukta ไม่ได้เดินออกไปข้างนอก อันนี้ Tukta ก็สั่ง iced coffee มาดื่มนะคะ อันนี้ก็คือบรรยากาศรอบๆ McDonald's นะคะ ฝั่งโน้นก็เป็นไอศครีมนะคะ นะคะ Tukta จะมาบ่อยมากที่ตรงนี้นะคะ พอกลับมาจากอเมริกาถึงอเมริกาลูกชายก็อยากมานั่ง McDonald's นะคะ เขาคิดถึง McDonald's ที่อเมริกานะคะ โอเคค่ะ Tukta ก็อันนั้นไฟนะคะท่านผู้ชมคะ firework เขากำลังจะขายช่วง 4 of July นะคะ ยังไง Tukta ก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ Tukta กับครอบครัวน้อยๆด้วยนะคะ <laughs> ตอนนี้ไม่รู้อะไรนะคะ ไม่รู้ว่า ตอนนี้เพจ Tukta ทั้ง Facebook แล้วก็เพจโดนปิดรายได้นะคะ ซึ่งรายได้ที่ Tukta ได้เนี่ย Tukta ก็มี plan ไว้แล้วนะคะว่า จะเอาไปทำบางสิ่งบางอย่างที่เมืองไทยให้เด็กๆ แล้วก็ให้ผู้สูงอายุ แต่ว่าตอนนี้ Tukta ถูกปิดสร้างรายได้อยู่นะคะ ไม่รู้ว่าเขาจะเปิดให้ Tukta สร้างรายได้อีกเมื่อไหร่นะคะ <laughs> โอเคนะคะ Tukta ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ Tukta ก็จะขอปิดคลิปวิดีโอไว้แค่นี้ก่อนนะคะ Say bye bye คริสเตียน
Bye.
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 ขอโทษขออภัย FC แล้วก็เพื่อนๆที่อยากเจอแต่ไม่ได้เจอนะคะ บ๊ายบายค่ะ